สวัสดีครับผมโม LUCK AUTOMOTIVE ครับวันนี้ เราจะมาอัปเดตรถกันนะฮะหลังจากห่างหายไปนานฮะ ไม่ค่อยว่างอะไรวันนี้ก็มีเวลาก็มาอัดคลิป อัปเดตสต็อกหน้าเต็นท์แล้วกันเดี๋ยวผมจะเริ่มจากแถวซ้ายเลยแล้วกันว่า มีรถรุ่นอะไรจอดอยู่บ้าง เห็นไหม คันนี้นะครับเป็น C 300 Estate BlueTEC Hybrid นะฮะ ปี 2015 ไมล์อยู่ประมาณ 90,000 ถือว่าสวยมากๆ เดิมทุกชิ้นสีเดิมโรงงานไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว สวยครับคันนี้หายากพอสมควร มันเป็น ตัวแวน ก็ตามผมเลย ส่วนคันนี้เป็นPorsche 718 Boxster ครับ สีขาวหลังคาแดง พิมพ์นิยมเลย หากันอยู่พอสมควร ถ้าใครหา อยากรับอากาศเย็นๆให้เข้าไปดูได้เลยครับ ส่วนคันนี้เป็นVolkswagen Golf R Mark 6 R แท้นะครับ ไม่ใช่ Golf ทำ R อันนี้ R แท้ สวยเลยคันนี้เดิมๆไปต่อยอดเป็นถนนย่นได้เลย เดิมๆมาก็260 70 80 ประมาณนี้ผมไม่ชัวร์ สวยครับจับไฟแนนซ์ได้ มาที่คันนี้เลยเขียวๆนี่ Honda E ไฟฟ้า 100% รถใหม่ป้ายแดง ราคาอยู่ประมาณ2หน่อยๆ ถ้า หารถ EV อยู่หรือไฟฟ้า 100% เข้ามาดูคันนี้ได้เลยฮะ ส่วนคันนี้เป็น Evo 8 MR 5 สปีด แรงม้าอยู่ประมาณ 700 ถึง 800 สวยครับคันนี้ก็ครบเครื่องเหมือนกัน ถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้เหมือนกันนะฮะ ต่อไปก็เป็นคันนี้ คันนี้เป็น Benz E 350e ครับ Plug-in Hybrid AMG ท็อปสุด ถือว่าสวยอีกหนึ่งคันเหมือนกัน เพราะว่าคันนี้สีเดิมโรงงาน ตอนนี้ปี 2017 มาอยู่ประมาณ 70,000 ถ้าจำไม่ผิด สนใจยังไงเข้ามาชมได้ครับ ราคาก็ต่อรองได้ คันนี้ก็เป็น Volkswagen Scirocco R ครับ R อีกแล้ว R แท้นะฮะ เหมือนกับก๊อฟเลย มีเรื่องสองคัน ส่วนคันนี้ก็เป็น Fiat Abarth 695 Tributo Ferrari Limited คันนี้ผลิตมาแค่ 1,199 คันทั่วโลก แต่มาอยู่ที่รัก 1 คันนะฮะ ใครอยากสะสมก็เข้ามาดูได้ ส่วน คันนี้ก็เป็น Mazda MX-5 NC ปี 2010 เปิดประทุนหลังคาแข็งสวยงามครับ และส่วนข้างหลังนู้นก็เป็น Evo 9 M3 ก็ยังเข้ามาดูได้ครับ สวยๆคลิปทั้งนั้นเลย ส่วนสองแถวข้างหน้านี่ก็คือติด จองติดมัดจำหมดแล้ว ก็สนใจคันไหน ลอง ทักเข้ามาสอบถามหรือโทรมาได้นะฮะ รถทุกคันมีไฟแนนซ์รองรับหมด ยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาปรึกษาสอบถามได้ตลอดยินดีให้บริการนะฮะ หวังว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็จะพยายาม ถ่ายคลิปให้ชมมากเลยแล้วกัน ถ้ามีโอกาสเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ